สวัสดีครับคุณลุงทีนะครับ วันนี้เป็นคิวของ Xiaomi 11T Xiaomi 11T นะครับ มีด้วยกันทั้งหมดด้วยกัน สาม สีนะครับ สีแรกนะครับ สีเทานะครับ Meteorite Gray นะครับ สีที่สอง สีขาวนะครับ Moonlight White และสีที่สาม สีฟ้านะครับ Celestial Blue ชิปเซ็ตนะครับ เป็น Dimensity หนึ่งพันสองร้อย Ultra นะครับ สถาปัตยกรรม หก นาโนเมตรนะครับ มี core แรกนะครับ core ใหญ่เป็น เอ เจ็ดสิบแปด นะครับ หนึ่ง core สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มีอีก สาม core เป็น เอ เจ็ดสิบแปด เหมือนกันนะครับ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็อีก สี่ core เล็กนะครับ เป็น เอ ห้าสิบห้า นะครับ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แรมเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ROM เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง ขนาดนะครับ แปดทับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็ แปดทับสองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ หน้าจอแสดงผลนะครับ หกจุดหกเจ็ด นิ้วแบบ AMOLED ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับ อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ อัตรา Touch Sampling Rate อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็มีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน นิตส์นะครับ ที่แบบความสว่างสูงสุดนะ แล้วก็ความสว่างปกติอยู่ที่ แปดร้อย นิตส์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น นะครับ แล้วก็มีพวก Reading Mode Sunlight Mode สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็กระจกที่ใช้เป็นกระจก Corning Gorilla Victus แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ แถมที่ชาร์จให้ในกล่อง ชาร์จเร็วมากนะครับ จาก ศูนย์ถึงร้อย เนี่ย ประมาณ สามสิบ กว่านาทีก็เต็มแล้วนะครับ เทคโนโลยีระบายความร้อน Vapor Chamber นะครับ ก็ ช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ สแกนนิ้วด้านข้างตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี รองรับ สอง ซิมนะครับ ห้าจี ได้ทั้ง สอง ซิม ไม่สามารถใส่ เอส ดี card ได้ Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับ กล้องหลัง สาม ตัวนะครับ ตัวแรก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวที่สอง Ultra Wide นะครับ แปด ล้านพิกเซล และ เทเลมาโครนะครับ ห้า ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรม per sec นะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec อื่นๆที่น่าจะต้องสนใจนิดนึงก็จะเป็น จี พี เอส นะครับ เป็นแบบ สอง คลื่นนะครับ แอล หนึ่ง บวก แอล ห้า นะครับ มอเตอร์สั่นแกน X รองรับ Dolby Atmos นะครับ มี ไอ อาร์ Blaster นะครับ Proximity Sensor Barometer อะไรพวกนี้ครบนะครับ มาพร้อมกับ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสองจุดห้า Enhanced นะครับ บน Android สิบเอ็ด สำหรับเรื่องกล้องถ่ายรูปนะครับ ที่บอกไปเมื่อวานว่า Xiaomi สิบเอ็ด Lite ห้า จี เอ็น อี มันสู้ตัวนี้ไม่ได้ มันสู้ไม่ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่ากล้องตัวนี้มันดีอย่างไรนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่ายังไง มันคล้ายๆกับ Xiaomi 11T Pro แต่ว่าแต่ว่านะครับ อาจจะด้อยกว่านิดนึงนะครับ ในเรื่องของเอ่อ Image Processing นะครับ ที่เอ่อ Snapdragon แปดแปดแปด มันจะดีกว่าตัว Dimensity หนึ่งพันสองร้อย Ultra ของตัว สิบเอ็ด ที ธรรมดานะครับ ถ่ายยกถ่ายดีนะครับ ดีมาก แล้วก็วิดีโอ เดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอก็จะขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับ วิดีโอก็โอเคนะครับ อี เอ เอส แต่ว่าดีเลยอ่ะ ดีใช้ได้นะครับ รูปนะครับ ถ่ายแสงน้อยก็ยังโอเคนะครับ ดีกว่า iPhone สิบสาม Pro Max ที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็ ภาพนิ่งนะครับ Portrait อะไรโอเคหมดเลยนะครับ White Balance ค่อนข้างดีนะครับ ผมชอบ White Balance ของ สิบเอ็ด ที ธรรมดามากกว่า สิบเอ็ด ที Pro อีกนะครับ หรือว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ สิบเอ็ด ที Pro ก็ไม่รู้แต่ว่าเท่าที่ถ่ายมานะครับ จะเห็นได้ว่า เออ มัน มันจบนะครับ ยกถ่ายแล้วมันจบ โอเค ดี ไม่รู้จะติอะไรนะครับ Telemacro ก็โอเคนะครับ Ultra Wide อ่ะ ติ Ultra Wide แล้วกันนะครับ Ultra Wide ก็ธรรมดาของ Xiaomi นะครับ ก็กี่รุ่นกี่รุ่นก็เท่าๆนี้ครับ มันไม่ได้ดีเด่นอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการถ่ายรูปและกล้องวิดีโอครับ กล้องวิดีโอหลังจากนี้นะ อันนี้คือเสียงจากวิดีโอเลยนะครับ ก็เป็น สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ มี อี ไอ เอส กันสั่นนะนะครับ อันนี้ผมอยู่ยืนอยู่บนตรงแพเนี่ย ก็พอมีความโยกๆนิดนึงนะครับ ก็จะเดินถือไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ก็กันสั่น อี เอส ใช้ได้นะครับ สี่ เค สามสิบ เฟรม ไม่แย่ครับ ไม่แย่ แต่ว่าถ้าเราไปเปิดโหมดกันสั่นเลยนะครับ มันจะเหลือแค่ พันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ กลับไปจุดเดิมนะครับ อันนี้โหมดวิดีโอนิ่งนะครับ หรือจะเรียกว่ากันสั่นพิเศษก็ได้เป็น อี เอ เอส ที่โคตร crop นะครับ ก็จะเรียกว่าไง ภาพมันก็จะออกวุ้นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นกันสั่น อี เอ เอส นะครับ นี่ผมพยายามเขย่ามือถืออยู่นะครับ เห็นว่าภาพมันนิ่งเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อี เอ เอส สามสิบ เฟรมนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี อี เอ เอส แบบ Extra นะครับ แบบ Ultra เลยแหละนะครับ อันนี้คือโหมดซูมเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปที่ปลานะครับ เดี๋ยวหาปลาตัวไหนไว้ว่ายอยู่หน่อยนะ ซูมลงมาหน่อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ วิดีโอกล้องหน้านะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม per sec นะครับ จะเห็นว่าลมพัดหัวผมแรงมากนะครับตอนนี้ ก็ กันสั่นก็น่าจะ อี เอส เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ยังไง ระยะค่อนข้างวายนะครับ ไม่เหมือนกับตัวคนก่อนหน้านี้นะครับ โอเคเลยนะครับ ชึบ ย้อนแสง ยืดเข้าซูมออกนะครับ ประมาณนี้ มาพูดถึงการเล่นเกมกันบ้างนะครับ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย Ultra นะครับ มันก็เหมือนกับ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ยี่ห้ออื่น นะครับ มันก็เล่นเกมได้โอเคดีไม่ร้อนนะครับ ดีดีมากๆ คือเรื่องไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อน พอมันเป็น Dimensity นะครับ ตัว เขาเรียกอะไรนะ Engine นะครับ มัน มันก็ไม่ได้ดีเท่ากับของ Snapdragon นะครับ อันนี้เราต้องยอมรับในเรื่องนี้ นะครับ ก็ต้องบอกว่าไง มันเล่นได้นะครับ ไม่มีปัญหา เอา อาร์ โอ วี นะครับ เปิด หกสิบ เฟรมได้นะครับ พับ จี ก็ หกสิบ เฟรมเหมือนกัน ปรับภาพได้สูงสุด เอ่อ เอช ดี อาร์ มั้งนะครับ ผมถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ก็เล่นได้ลื่นๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร จังหวะบวกอะไรพวกนี้ก็สบายๆนะครับ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย Ultra มันพออยู่แล้วสำหรับเกม สอง เกมนี้ จอ Touch Mirrorless สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าไง มัน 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 มันก็เท่าๆกับตัวที่เล่นๆมาหลายๆตัวนะครับ ไม่รู้จะติอะไรนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกม Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ทำได้ดีมากอยู่แล้วนะครับ ไม่ร้อนชาร์จ หกสิบเจ็ด วัตต์ก็สบายๆ แบต ห้าพัน อึดๆ นะครับ เป็นมือถือหมื่นต้นๆที่โคตรคุ้มนะครับ ผมแนะนำตัวนี้มากกว่าจะไปซื้อ เสี่ยว เอ่อ Xiaomi สิบเอ็ด Lite ห้า จี เอ็น อี นะครับ มัน เอานี่ดีกว่านะครับ กล้องก็ถ่ายหนักกว่ากันนิดเดียวอ่ะ กล้องก็ถ่ายดีกว่านะครับ เล่นเกมก็ดีกว่า นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม วันนี้ น่าจะแค่นี้นะครับ ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ